หรือยกเลิก SMS ข่าวโฆษณา ดอกจันหนึ่งสามเจ็ด บริการนี้ไม่คิดค่าโทรค่ะ สมัครรับ SMS ข่าวด่วน บันเทิงและอื่นๆ กดหนึ่ง ยกเลิกรับ SMS ข่าว ดาราดูดวงที่ถูกคิดค่าบริการ กดสอง ยกเลิกรับ SMS โฆษณา ข่าวสารที่ไม่ใช่การประชาสัมพันธ์จาก DTAC กดสาม กรุณากดเลือกทำรายการด้วยค่ะ กรุณาเลือกกลุ่ม SMS ที่ท่านต้องการยกเลิกค่ะ ข่าวด่วนบันเทิง กดหนึ่ง ดูดวงทำนายพยากรณ์ กดสองลอตเตอรี่ หรือเลขเด็ดๆ กดสาม คลิปภาพวอลเปเปอร์ กดสี่ SMS เกม กดห้า ยกเลิกบางบริการ กดหก ยกเลิกบริการทั้งหมด กดเจ็ด กลับไปเมนูก่อนหน้า กดดอกจันขอทราบเหตุผลที่ยกเลิกบริการค่ะ ยกเลิกข้อความไปแล้วแต่ยังได้รับอยู่ กดสามหมดโปรโมชั่นทดลองใช้ฟรี กดสี่ ประหยัดค่าใช้จ่าย กดหนึ่ง ไม่ได้สมัคร กดสอง ระบบจะดำเนินการยกเลิกบริการให้ท่านค่ะ หากท่านต้องการใช้บริการต่อ บริษัทขอเสนอสิทธิพิเศษในราคาประหยัดค่ะ ต้องการรับฟังสิทธิพิเศษ กดหนึ่ง ยืนยันการยกเลิก กดสอง ระบบไม่พบบริการ SMS ที่คุณสมัครไว้ กรุณากดเลือกทำรายการใหม่ หรือโทร ดอกจันแปดแปดแปด จะมีเจ้าหน้าที่ดำเนินการให้กับท่าน ค่าโทรนาทีละสามบาทค่ะ กรุณาเลือกกลุ่ม SMS ที่ท่านต้องการยกเลิกค่ะ ข่าวด่วนบันเทิง กดหนึ่ง ดูดวงทำนายพยากรณ์ ยกเลิก SMS ข่าวโฆษณา ดอกจันหนึ่งสามเจ็ด บริการนี้ไม่คิดค่าโทรค่ะ สมัครรับ SMS ข่าวด่วน บันเทิงและอื่นๆ กดหนึ่ง ยกเลิกรับ SMS ข่าว ดาราดูดวงที่ถูกคิดค่าบริการ กดสอง ยกเลิกรับ SMS โฆษณา ข่าวสารที่ไม่ใช่การประชาสัมพันธ์จาก DTAC กดสาม หมายเลข ศูนย์แปดแปดศูนย์สองศูนย์สี่สองแปดหก ต้องการยกเลิกรับ SMS โฆษณา ข่าวสารทั้งหมด ยืนยัน กดหนึ่ง กลับไปเมนูก่อนนะ ระบบได้บันทึกข้อมูล และจะดำเนินการยกเลิกบริการทั้งหมดภายใน สาม วันทำการ หากเกิน สาม วันแล้ว ท่านยังได้รับ SMS เดิมอยู่ กรุณาโทร หนึ่งหกเจ็ดแปด แล้วกดศูนย์ติดต่อพนักงานอีกครั้ง ขอบคุณที่ใช้บริการ DTAC ค่ะ